บางคู่เนี่ยผมให้พ่อแม่เลี้ยงลูกจนลงรัง ปีนั้นทั้งปีอ่ะจะเลี้ยงลูกจนลงรังแล้วก็ไม่ไข่เลย เพื่อเป็นการหยุดไข่ของพ่อแม่นก แล้วก็พักพ่อแม่นกไปในตัว แต่บางคู่นะฮะผมให้พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกจน 20 วัน แล้วก็ล้วงลูกออกมาทั้ง 2 ตัว อีกประมาณสัก 45 วัน เขาก็จะมีโอกาสไข่ก็เป็นไปได้ หรือว่าพอมีลูกนก 2 ตัวที่อยู่ในรังเนี่ยอัตราการสมบูรณ์ของลูกนกเนี่ยสูงมากเลยทั้ง 2 ตัว ผมก็จะดึงลูกนกออกมาตัวหนึ่งเพื่อลดภาระของพ่อแม่ ให้เขาเลี้ยงลูกแค่ตัวเดียว เพื่อเป็นการคงอยู่ไว้ซึ่งสัญชาตญาณทางธรรมชาติพ่อแม่นก ก็เป็นว่าเฮ้ยคอกเนี้ยหรือว่าคู่เนี้ยเลี้ยงลูกนกได้เก่ง อาจจะดึงไข่จากคู่อื่นนะฮะมาฝากคู่เนี้ยฟักก็เป็นไปได้ มันได้ 2 เด้งเลยนะ ได้รู้พฤติกรรมของพ่อแม่นก ได้รู้ว่าเลี้ยงลูกนกเก่งหรือเปล่า คู่นกแต่ละคู่มีพฤติกรรมไม่เหมือนกัน มีความสามารถในการกกไข่ไม่เหมือนกัน มีความสามารถในการเลี้ยงลูกนกต่างกัน เวลาที่เราศึกษาธรรมชาติของนกแต่ละคู่เนี่ยเป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งที่เราจะได้รับจากการเลี้ยงนกครับ